ไปที่นราธิวาสกันต่อนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเช็คอินนะฮะคนที่ชอบเซลฟี่ไปนั่งชิลๆในร้านอาหารนะครับซึ่งมีร้านหนึ่งนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอบาเจาะนะครับเป็นร้านเค้กนะฮะซึ่งร้านนี้มีชื่อว่า ร้านเค้กบ้านครู T-REE BAKERY นะครับเขาบอกว่าเป็นจุดเช็คอินแล้วก็เป็นที่รับประทานเค้กได้อย่างอร่อยนะครับราคาก็ไม่แพงเลยครับผู้ชมครับ ซึ่งเขาบอกนะครับว่าหากใครกำลังมองหาสถานที่สำหรับถ่ายรูปสวยๆนะครับเค้กอร่อยๆหลากหลาย ราคาจับต้องได้ปักหมุดพิกัดจุดเช็คอินใกล้ๆกับตัวเมืองนราธิวาสนะครับเช็คอินที่เดียวได้รูปสวยๆ และก็อาหารครบที่ร้านเค้กบ้านครู T-REE BAKERY อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคาเฟ่และก็ร้านอาหารที่ติดถนนใหญ่ โดยเปิดหน้าร้านมา 3 ปีแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าของร้านทำเค้กส่งขายไปยังร้านอาหาร แล้วก็ร้านคาเฟ่หลายแห่งมานานกว่า 10 ปีแล้วนะครับ โดยภายในร้านนี้นะครับก็มีมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักทั้งโซฟาสีสันสดใส บนผนังและก็เพดานประดับไปด้วยโคมไฟ ดอกไม้แห้งแล้วก็ดอกหญ้าและดอกไม้สีหวานนะครับแล้วก็ตุ๊กตา ซึ่งสามารถสร้างบรรยากาศให้กับภายในร้านดูสดชื่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านนอกนะครับก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารพร้อมกับมุมนั่งเล่นทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดเช็คอินที่ครบวงจรสำหรับเมนูของที่ร้านนี้นะครับก็จะเน้นเป็นขนมหวานเน้นเป็นเค้กที่มีให้เลือกหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเค้กวันเกิดเค้กงานแต่ง โดยราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 10 บาท อาหารทานเล่นอาหารประเภทยำต่างๆ ข้าวเมนูเครื่องดื่ม coffee และก็ non-coffee หลากหลายเมนูนะครับแต่ที่พิเศษมากที่สุดก็คือก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีที่มีชื่อว่าเตี๋ยวชินตานะครับสาขาบ้านครูที่มีรสชาติแบบไม่ต้องปรุง หรือว่าจะกินแบบกับข้าวคู่กับ ข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากัน แล้วก็เมนูอื่นๆ อีกหลากหลายเมนูนะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยนะครับผู้ชมครับเขาจะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาของทุกวันเลยนะครับ